โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Kids ที เอช เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็มาทำตามคำขอนะครับ Q and A นะครับ ก็ทำไมวันที่ สิบสี่ ไม่ทำหรอ ก็คือแอปตัดต่อผมใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแบบรอไปสักพักหนึ่งก็เออใช้ได้แล้วก็ดูปกติแล้วก็เลยมาอัดนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ Q and A นะครับ ก็มาที่คำถามแรกเลยดีกว่านะครับผม ก็คำถามแรกมาจากเออคุณ Dark Sword Gamer นะครับ ก็เขาถามมาว่าอยาก collab กับผมไหมนะครับ ก็อยาก collab หรือเปล่า ก็อยากนะครับ ก็นะครับ อยาก collab ครับ ก็ไปนั่นต่อไปเลยคำถามต่อไปนะครับ ก็เป็นเพื่อนกูจริงไหมนะครับ ก็คำถามมาจากคุณทีมฟัตเตอร์อีฟอร์มนะครับ เป็นเพื่อนจริงไหมนะครับ ก็เป็นเพื่อนจริงครับ ถ้าไม่จริงคงไม่เรียกมาหรอก <laughs> คำถามต่อไปนะครับ มาจากคุณช่องช่องแยมโรบิ Channel นะครับ ก็พี่สระผมกี่วันนะครับ ก็ประมาณหลายวันอยู่บางวันก็ไม่สระนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับคำถามนี่นึงนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ Q and A ครั้งใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย